สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ทุกท่าน โอ้ คลิปนี้นี่เสียเต้ยนี่บ่นเลยครับ บอกว่าเอาดินอะไรมาให้นี่ <laughs> เป็นไงเต้ย โอ้ส่ายหัวยิกๆเลย โอ้ นี่ครับ เจออาจารย์หน่อยวางยาครับ
งานแล้วครับ
เจออาจารย์หน่อยวางยา
เดี๋ยวตัวเอาไว้สมุดมุกเต็กนั่นมาเก็บ
<laughs> โชเฟอร์รถไถนี่ส่ายหัวเลยครับ
อันนี้ก็งานโมนาจุก็ดินอย่างนี้แหละดันไม่ไปเหมือนกัน
บอ
เละกว่านี้อีก
โอ้
เดี๋ยว
ยับเลยบอ
จะเข้าไปดู
นี่ครับอยู่กับ ไรสังกัดดังซึ่ง
สวัสดีครับฝากช่องเลยนะครับพี่น้อง
โอ้ ช่องดังครับช่องดัง
ไร้สังกัดดังซึ่งนะครับ ยัง
ช่องนี้ดังมากเลยดังเร็วมากเลย
โอ้
มิ้มล้อเหล็กนี่ตามไม่ทันเลย
ดังอะไรคนติดตามแค่ 2,000 คนเอง นี่ช่องดังครับ นั่งก้มอยู่
<laughs>
มาแรงมาแรง
มาแรง
มา
แซงทางโค้งเลยวะ
แรงทางโค้งเลยอุดเลยแรงหมดทุกคนเลย
น้องมิงดำซิ่งครับ <laughs>
ไถ
โอ้รถไถนี่เหนื่อยเลยครับเจอแบบนี้ อย่าเบื่อเต้ยอย่าเบื่อ กำลังใจไม่มาด้วยเต้ย กำลังใจหายครับ กินข้าวเที่ยงเสร็จหายเลย ต้องรอให้มันหมาดๆนะครับแล้วค่อยมาเก็บงานนะครับ ไม่งั้นนี่ดันยากมากเลย เฮ้ยเอาสูงแค่นี้เลยเต้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาสูงแค่นี้แหละ โอ้แจ็คผมเซอร์ครับ ได้ยินแต่เสียงมาแล้ว โอ้ โอ้จักเสียงหยัง ลงไปเลยลงไป ลงไปได้เลยลงไป เอกเอก โอ้เสียงช้างร้องนี่ ทำไมมันรำคาญแต่เนาะ <laughs> เอกเอก โอ้
อ่ะ เป็นรถค่อยเลยสารคันนี้บอก สารรถค่อยยังคันค่อยยังนี่แสดงว่าคนละคัน
คนละคัน
สีเดียวกันเลยรู้รถใครนี่ หน้าใครสาม
นี่ครับคันแรงครับ แจ็คดำโดง
นี่หางแดงนะคันนี้ คันที่เสียแจ็คไปโชว์ power นะคันนี้
<laughs>
ย่อเลย
สุดจัดปลัดบอก หาตัวจับยากครับคันนี้ โซนอำเภอบ้านกรวดน่าจะเป็นคันนี้ที่แรงที่สุดเนาะ
น่าจะใช่ครับ ครับระวังต้นไม้ครับเด้อลูกพี่
<laughs>
แต่จริงมันพยายามกลับใช่ไหมเพราะว่า หงสเมาหงโอยก่อน
วางต้นไม้เด้อต้นไม้เด้อ
ค่อยกลับ ค่อยกลับใช่ไหม โน่ครับตำ
KC Bus Thailand
แรงในตำนานเลยครับคันนี้
สุดจัดปลัดบอก
ถอย ดันตูดกับฮีโน่ไอ้หน้าเหลบไอ้หน้าเหลือง
หน้าเหลือง
โอ้สุดยอดเลยดูคลิป
สุดยอด
จนไม่อยากจะบรรยายครับพี่น้อง
<laughs>
<laughs> จนไม่อยากจะบรรยาย
วันนั้นเสียเน่ไม่ได้ไปเนาะ
ไม่ไปครับไม่ได้ไปคนเดียว
ดูคลิปที่บ้านป่ะ
ดูคลิปครับดูคลิป
โอ้สุดจัด หาดูยากครับแบบนี้ ถ้าไม่เก๋าจริงนี่ทำไม่ได้นะ
บอกว่าน่าจะมีคนดราม่าเยอะ ดินแบบนี้ไม่ได้ขายครับพี่น้องก็ปรับพื้นที่ได้อยู่ ผสมผสานกันไป
<laughs> งานเราเริ่มต้นงานนี่มันจะมีแต่ดินแบบนี้แหละส่วนมาก เพราะว่าน้ำมันยังซึมอยู่นะครับ
ก็สำหรับที่นี้ก็
มันยังไม่แห้ง
แค่นี้ครับพี่น้องก็ฝากทางเพจเราด้วยนะครับ
สโลปมาหาทางเต้ย
วันนี้เองด้วยครับ
ครับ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  โอ้ไม่ไปไหนเลย นี่ครับไม่ไปไหนเลยครับ ก็ติดสถานการณ์ใหญ่เลยครับนี่
อยู่แต่นี่แหละ มีจมอย่าง
ฮะ
มีจมอย่าง
ไม่จมแล้วหายจมแล้ว
เห็นแต่ของพี่นั่น
ฮะ
เห็นแต่ของ คุณโซ่
ทำไม
ลงเลยอ่ะ
อ๋อ ไม่มีจมแล้ว
แบบแห้งแต่น้องมิงย่างไปอ่ะน้องมิงย่างไปเสีย
ฮะ
มิดขาน้องมิง
<laughs> แต่ตัวเล็กนี่ฝีมือไม่เบานะครับนี่ถ้าโตไปนี่โอ้โหหาตัวจับยากนะครับ การคิดการอ่านนี่ถือว่าโอเคครับ แต่ประสบการณ์ยังน้อยนะครับ แต่ถ้ามีประสบการณ์แล้วนี่ผมว่าหาตัวจับยากนะครับ สูงพอไหมพี่ ครับ ไอ้ตรงนั้นมันเก็บยังไม่ได้หรอกดินมันเปียกครับเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บตากมันแห้งสักหน่อยครับ เก็บไปมันก็เป็นร่องเหมือนเดิม ต้องรอให้มันแห้งแล้วก็ ค่อยมาเก็บเต้ย เปียกเปียก
นี่ก็เทไล่ไปเรื่อยๆนี่เลย
ครับ อันนี้ก็เทนี่เนาะ
นั่นแหละเทไล่ไปเลย
ตรงนี้เทไหมครับพี่ หรือเอาแค่เฉพาะที่แก เดี๋ยวลองตรงไอ้ที่แกนั่นให้ก่อนเนาะ เพราะว่ากลัวมันไม่เต็มหลุมเนี่ย
นี่ให้เทแค่นี้นี่
ใช่ครับ แกมัดหญ้าไว้ให้แกบอกว่าบริเวณนี้
มาอีกแล้ว
ฮะ
เทกบไปตรงนี้ให้ด้วยนะ
ครับครับ เออ ก็ ตัวไอ้นะดู ทางอยู่นี่ เหยียบเลยเหยียบ มา โอ้ ดินดันง่ายแล้ว
นี่ดันไปทางไหน
ดันกบหลุมถึงแค่หญ้าเนี่ย ถึงแค่หญ้าเนี่ยแหละขึ้นไปเงี้ย
ไล่ไปนี่
เออเกียร์ เอ้าสวัสดีครับโอ้ ดำกรีนหมอดำกรีน
น้องแซมไปไหน
โอ้ มาแล้วครับนี่
ดูรถเกียว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ขึ้นยัง